Are you ready?
สวัสดีครับ ผมบูมนิสสันชอยวันสาขานครปฐมนะครับ วันนี้นะครับบูมได้จัดเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นนิสสัน All New Almera รุ่น วี แอล นะครับ คันนี้มาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดแต่งในส่วนนี้นะครับ ลูกค้าขอจัดแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดแต่งแท้ของ Maximus นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการชุดแต่งแท้ Maximus ยังไงก็ติดต่อบูมมาได้เหมือนกันนะครับ แคมเปญคันนี้คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวบูมจะพาไปรีวิวรอบตัวรถนะครับ เชิญรับชมครับ นิสสัน All New Almera รุ่นนี้นะครับ รถในสต็อกเรายังพอมีหลงเหลืออยู่นะครับ ถ้าสนใจก็รีบทักมานะครับ เรามาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเราเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ในส่วนด้านหน้าเรานะครับจะมีตัวเตือนก่อนการชน พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อแม็กของเราจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นะครับ ไฟเลี้ยวของเรานะครับ จะอยู่ที่กระจกด้านซ้ายและขวานะครับ คันนี้เราจะมีกล้อง Around View Monitor ให้รอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปชมด้านหลังต่อครับ ไฟหลังของเราก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระของเรานะครับ นิสสัน Almera ขึ้นชื่อว่าเก็บของได้ค่อนข้างกว้าง แล้วก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็จะตามนี้นะครับ เดี๋ยวบูมพาไปชมภายในตัวรถต่อนะครับ เรามาเริ่มที่ภายในตัวรถต่อนะครับ กระจกมองหลังนะครับ จะเป็นแบบตัดขอบนะครับ หน้าจอวิทยุของเราจะเป็นทัชสกรีน แปด นิ้ว สามารถต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีกล้อง Rear View Monitor ให้รอบคันนะครับ แล้วก็มีเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ ต่อไปพวงมาลัยของเรานะครับ จะมีในส่วนของตัว Multi Function อยู่ที่มุมซ้ายมือนะครับ ตัวพวงมาลัยเราจะออกแบบมาเป็นทรง D shape นะครับ การเข้านั่งตัวรถก็จะนั่งสบาย เพราะเราจะตัดช่วงเว้าตรงนี้ออกนะครับ นี่ เบาะของเรานะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังโคเอโมดูเล่นะครับ เป็นเบาะนวัตกรรมใหม่คือเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นแบบ Zero Gravity นะครับ ซึ่งจะโอบร่างกายของเรานะครับ มีแผงด้านหลังให้ด้วยนะครับ เดินทางขับขี่ เดินทางไกลๆก็จะรู้สึกไม่เมื่อยล้านะครับ ก็ชมตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แคมเปญคันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าต้องการชุดแต่งเพิ่มเติมติดต่อบูมมาได้นะครับ เบอร์และไลน์หลังท้ายคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ